สวัสดีครับพบกับผมท็อปสุนทรกับรายการ TOP football News วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องการคาดเดาการจัดตัวผู้เล่นของกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะ ว่าเจ้าตัวนั้นจะวางผู้เล่นหรือจัดจำนวนผู้เล่นรายใดลงมาใช้งานในเกมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมแรกในครั้งนี้ โดยเกมแรกทีมชาติไทยจะเปิดศึกกับทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งแน่นอนแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่มีความหมายกับทีมชาติไทยค่อนข้างมากเพราะเป้าหมายของทีมชาติไทยถ้าอยากจะผ่านเข้ารอบ 12 ทีมในรอบต่อไปแล้วต้องเก็บชัยชนะทั้ง 3 เกม แน่นอนก่อนที่เราจะทำการประเมินเรื่องของตัวผู้เล่นของพวกเรานั้นเราคงต้องไปดูเรื่องของข้อมูลของคู่สู้เราอย่างทีมชาติอินโดนีเซียก่อนว่าตอนนี้พวกเขามีความพร้อมมากแค่ไหนและตัวผู้เล่นของเขามีผู้เล่นประมาณใด ที่เหลือจะได้มาคัดเลือกและบรรจุผู้เล่นเพื่อใช้ในการสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเกมแรกครั้งนี้กับทีมชาติอินโดนีเซีย อันดับแรกเรามาดูเรื่องของสถิติ การพบกันของทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซีย แน่นอนสถิตินั้นมันคงจะวัดอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องเก่าปัจจุบันเราต้องมองถึงสถานการณ์ของทีมคู่ต่อสู้ปัจจุบันรวมถึงสถานการณ์และความพร้อมของทีมเราเช่นกันเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียกันเลยนะครับ สำหรับสถิติ 5 นัดหลังสุดของทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับเริ่มจาก เกมแรกนะครับวันที่ 19 เดือน 11 ปี 2016 ทีมชาติไทยนั้นชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์ 4-2 ในรายการ AFF Suzuki ครับ และเกมที่ 2 เป็นวันที่ 14 นะครับเดือน 12 ปี 2016 ทีมชาติอินโดนีเซียชนะทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์ 2-1 อันนี้ก็เป็นรายการ AFF Suzuki ครับเช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นวันที่ 17 เดือน 12 ปี 2016 นะครับทีมชาติไทยชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์ 2-0 ก็เป็นรายการ AFF Suzuki ครับเช่นกันนะครับและวันที่ 17 เดือน 11 ปี 2018 ทีมชาติไทยก็ชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์ 4-2 เป็นรายการ AFF Suzuki ครับนั่นเอง ปี 2019 นะครับวันที่ 10 เดือน 9 ปี 2019 ทีมชาติอินโดนีเซียแพ้ให้ทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์ 0-3 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2022 นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสถิติ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติ อินโดนีเซียนั่นเองนะครับก็ดูแล้วจากสถิติ ทีมชาติไทยดูดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของข้อมูลของเหล่าบรรดานักเตะแล้วก็ดูว่าในปีนี้ใครทำหน้าที่เป็นกุนซือของทีมชาติอินโดนีเซียในชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกุนซือใหญ่ของทีมชาติอินโดนีเซียรายนี้กันหน่อยนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนกุนซือของทีมชาติอินโดนีเซียในชุดนี้เป็นกุนซือชาวเกาหลีใต้นั่นก็คือชินแจยัง แน่นอนเข้ามาพร้อมกับระบบการเล่น 4-4-2 ทำให้ข้อมูลการแข่งขันในเกมนี้ในระบบของพวกเรานั้นเป็น 4-2-3-1 เราก็จะเจอกับระบบการเล่นของทีมชาติอินโดนีเซียในระบบ 4-4-2 เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของนักเตะและก็วิธีการทำงานของโค้ชรายนี้คร่าวๆกันเลยนะครับ ชินตยังนะครับเรียกนักเตะมาทั้งหมด 34 ราย โดยกลุ่มที่เขาเรียกมานั้นเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างชาติและเป็นนักเตะ เยาวชนเป็นหลัก โดยค่าเฉลี่ยของนักเตะชุดนี้อยู่ที่ประมาณ 24 ปี และมีผู้เล่นที่อายุ 33 ปีเพียง1ราย เป็นนักเตะโอนสัญชาติจากประเทศมอนเตเนโกรนั่นเอง กลุ่มผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับเป็นผู้เล่นที่ได้รองแชมป์ซีเกมในปี 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยกลุ่มนี้ เคยเอาชนะทีมชาติไทยมาแล้วด้วยสกอร์ 2-0 และมีนักเตะรายๆนะครับที่ค้าแข้งอยู่ลีกต่างประเทศครับโค้ชชินตยังก็เรียกตัวมาติดทีมชาติอินโดนีเซียเช่นกัน เริ่มจากรายที่1นะครับเป็นเอกี้มานูราจากลีกโปแลนด์ รายที่2เป็นเอลแกนสเบกกอสจากลีกอังกฤษนะครับ รายที่3เป็นวิตานสุไลมานจากลีกโครเอเชีย รายที่4สุยเลียนจากลีกออสเตรเลีย รายที่5เป็นอัสนาวี รายนี้เล่นอยู่ลีกเกาหลีใต้นะครับเป็น K2 และรายสุดท้ายเรียวจิ อุโตโมะรายนี้เล่นอยู่ลีกที่มาเลเซียนะครับ สำหรับการทำทีมของโค้ชรายนี้นะครับเจ้าตัวนั้นทำการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่โดยเน้นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างชาติและสายเลือดใหม่ทั้งหมดฉะนั้นการเล่นโดยใช้นักเตะเหล่านี้แน่นอน character ของกุนซืออย่างชินตยังคงเน้นเรื่องของพลังงานและเรื่องของระบบแท็กติกจริงๆ ภายใต้การปรับรูปแบบการเล่นแบบใหม่ทำให้จำเป็นต้องใช้นักเตะที่มีพละกำลังค่อนข้างสูงแต่จุดด้อยของทีมนี้คงจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ แต่เราจะมองข้ามไม่ได้เพราะนักเตะเหล่านี้ล้วนแต่ค้าแข้งอยู่ในลีกต่างแดนเช่นกัน ฉะนั้นการเลือกนักเตะเหล่านี้มานั้นมันอาจจะยกระดับทีมให้อินโดนีเซียนั้นดูดีขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นทีมชาติไทยก็คงไม่ประมาทนะครับถึงแม้ผลงานของพวกเราจะดูดีกว่า มาดูเรื่องโอกาสเข้ารอบของทีมชาติอินโดนีเซียในครั้งนี้นะครับก็บอกได้เลยว่า เป็นศูนย์นะครับโอกาส ที่จะเข้ารอบแทบจะมองไม่เห็นฉะนั้นการสู้กับทีมชาติไทยโดยไร้ภาวะกดดันและรวมกับนักเตะรายใหม่ๆนอกจาก การได้โอกาสโชว์ฝีเท้าในระดับทีมชาติแล้วแน่นอนอาจจะมีหลายทีมที่มองเห็นฝีเท้าพวกเขาและอาจจะติดต่อพวกเขาไปค้าแข้งในทีมของเขาก็เป็นไปได้ฉะนั้นสำหรับนักเตะเลือดหนุ่มภายใต้การเล่นที่ไร้ความกดดันก็เป็นไปได้ว่าพวกเขาจะพยายามโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การคุมทีมอย่างโค้ชชินตายัง ทีนี้เรามาดูเรื่องของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับว่าทีมชาติไทยนั้น หลังจากมีข้อมูลของทีมชาติอินโดนีเซียกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะนั้นจะเลือกบรรจุผู้เล่นรายใดเพื่อไปทำการแข่งขันในเกมนี้ แน่นอนการเล่นกับทีมชาติอินโดนีเซียหลายคนคงมองว่าคงไม่ใช่เรื่องยากการเล่นกับนักเตะ ที่ไร้ความกดดันอย่างทีมชาติอินโดนีเซียมันอาจจะเป็นเรื่องยากก็เป็นไปได้ที่สำคัญนั้นเงื่อนไขการชนะ3เกมเพื่อ9แต้มเพื่อการันตีการเข้ารอบนั้นกับสภาพทีมโดยรวมที่ประมาณ 8-90% แน่นอนกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะต้องเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดลงไปทำการแข่งขัน ส่วนการจัดผู้เล่นทำการแข่งขันนั้นเดี๋ยวลองมาประเมินว่าพวกเราจะสามารถใช้นักเตะรายใดไปทำการแข่งขันแน่นอนการประเมินพวกนี้ก็มาจากข้อมูลที่ค่อนข้างจะเล็กน้อย เดี๋ยวพวกเรามาลองจัดตัวผู้เล่นดูนะครับว่าจะมีโอกาส ใกล้เคียงกับโค้ชอย่างอากิระนิชิโนะหรือไม่แน่นอนการประเมินในสถานการณ์แบบนี้พวกเรานั้นมีข้อมูลค่อนข้างน้อยเพราะการปล่อยข้อมูลของทีมชาติไทยในชุดนี้บอกได้เลยว่า พวกเขาเก็บข้อมูลได้ค่อนข้างจะดีฉะนั้นการคาดเดานอกจากพวกกุนซือทีมที่จะเจอเราแล้วผู้สื่อข่าวนักจัดรายการกูรูทั้งหลายก็ต้องปวดหัวกับการจัดตัวผู้เล่นของกุนซือรายนี้เช่นกัน แน่นอนว่าเป็นข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับ อย่างพวกเราก็ต้องประเมินตามสถานการณ์ตามแมตช์ต่างๆเพื่อดูว่าทีมชาติไทยนั้นจะใช้ใครลงไปทำการแข่งขันในเกมนี้ เดี๋ยวเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูกันเลยนะครับ ว่าเราจะใช้ใครแน่นอนผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยนั้นตอนนี้ถ้าเบอร์1กับเบอร์2คงไม่พ้นศิวรักษ์เทศสูงเนินกับฉัตรชัยบุตรพรหม เรามาเทียบเรื่องของผลงานในลีกก่อนผลงานในลีกนั้น ฉัตรชัยบุตรพรหม คว้าแชมป์กับทีม BG ปทุมยูไนเต็ด ส่วนศิวรักษ์เทศสูงเนินนั้นได้รองแชมป์ คลีนชีทเป็นศิวรักษ์ได้15คลีนชีทส่วน ฉัตรชัยบุตรพรหมนั้นเจ้าตัวสามารถทำคลีนชีทได้19ก็ถือว่าผลงานในลีกใกล้เคียงกันนะครับเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมที่สามารถคว้าแชมป์แล้วก็ทำคลีนชีทได้มากกว่าแน่นอนการที่มี นักเตะที่มีคุณภาพฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมันก็ส่งผลให้เกมรุกดีกว่าฉะนั้นการที่จะป้องกันนั้นก็คงมีน้อยแต่เปรียบเทียบฟอร์มในลีกแล้วฉัตรชัยบุตรพรหมก็ดีกว่าในฐานะแชมป์และเรื่องของสถิติการป้องกันแบบคลีนชีท เกมนี้นะครับถ้ามองถึงในลีกฉัตรชัยบุตรพรหมดีกว่านะครับ พอข้ามไปดูเรื่องของประสบการณ์ในการเล่นทีมชาตินะครับแน่นอน มันก็จะโยกไปทาง ศิวรักษ์เทศสูงเนินซึ่งประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติประสบการณ์ในการเล่นถ้วย AFC Champions League ดูดีกว่าถ้ามองเปรียบเทียบทั้งสองรายนี้ เปรียบเทียบกันในศึกฟุตบอลโลกสามารถใช้ใครก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมขอเลือกใช้ประสบการณ์ทีมชาติ ใช้ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับส่วนจะตรงกับกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะหรือไม่นะต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ส่วนการที่จะรับใช้ทีมชาติอีกครั้งของศิวรักษ์เทศสูงเนินนั้นคงเป็นไปได้ยากเพราะด้วยอายุปัจจุบันเจ้าตัวอายุถึง37ปีแล้วนั่นเอง ส่วนฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับ เกมนี้ โอกาสที่จะเป็นผู้เล่นมือหนึ่งมีไหมผมก็ว่ามีโอกาสพอสมควรแต่การตัดสินใจในมุมมองของผมนั้นเน้นประสบการณ์การเล่นทีมชาติมากกว่าแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราขยับมาตำแหน่งเซนเตอร์กันหน่อยนะครับสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แน่นอนว่าปีนี้มีนักเตะหลายรายที่โชว์ฟอร์มได้ดีจากศึกไทยลีก แต่ดูแล้วการใช้งานนักเตะที่มีประสบการณ์สูง อ่านเกมดีทีมคันก็มีการทำประตูด้วย ดูการที่แล้วดูจากผลงาน แล้วก็ดูย้อนหลังเรื่องของประสบการณ์การเล่นทีมชาติ ผมเลือกใช้เซนเตอร์ฝั่งขวาเป็นมาเนลทอมเบียนะครับ ส่วนเซนเตอร์รายที่เหลือก็ถือว่าแต่ละตัวนั้นก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีในลีกนะครับ อย่างสุพรรณทองสงเจ้าตัวก็สามารถช่วยทีมรอดตกชั้นได้ในค่ายของสุพรรณบุรี FC ส่วนพรรษาเหมิบูลก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีในการรับใช้ต้นสังกัดอย่างบุรีรัมย์ ส่วนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับผมเลือกใช้พรรษาเหมิบูล ดูจากฟอร์มการเล่นในลีกและที่สำคัญนั้นเรื่องประสบการณ์การเล่นทีมชาติเจ้าตัวนั้นก็น่าจะมีเพียงพอสำหรับการ สู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งนี้ ทีมคันการเล่นคู่กับ ทอมเบียนั้น จังหวะการเล่นจังหวะการยืดหยุ่นจังหวะป้องกันกลางอากาศ ทั้งสองตัวน่าจะมีประสบการณ์เพียงพอในการช่วยให้ทีมชาติทำผลงานในเกมรับได้ดีขึ้นและที่สำคัญนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากการขึ้นไปโหม่งทำประตูของคู่เซนเตอร์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ทั้งคู่ได้แน่นอน ฉะนั้นคู่เซนเตอร์นั้นผมเลือกใช้พรรษาเฮมิบูลกับไมเนลทอมเบียนะครับ ส่วนตำแหน่งแบ็คขวานะครับผมคิดว่ามีนักเตะหลายรายที่โชว์ฟอร์มได้ดี โดยเฉพาะรายนฤบดินทร์นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในลีก เรื่องของเกมรับเกมรุกเจ้าตัวก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมที่ผ่านในฤดูกาลนี้ตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยสามารถทำประตูได้กันแทบทุกคนเลยนะครับ แบ็คขวานะครับผมเลือกใช้ทริตองโด แน่นอนว่าฤดูกาลที่แล้วในบรรดาแบ็คขวาทั้งหมดเจ้าตัวจะไม่สามารถยิงประตูได้แต่ความโดดเด่นคือการแอสซิสต์ได้มากที่สุดฉะนั้นความรับผิดชอบด้านริมเส้นการทำหน้าที่พื้นที่ wing play ผมดูว่าทริตองโดนั้นมีประโยชน์การใช้สอย ดีที่สุดนะครับเราขยับมาตำแหน่งแบ็กซ้ายกันหน่อยนะครับแบ็กซ้ายก็มีหลายรายที่โชว์ผลงานได้ดี รายแรกก็เป็นสถาพรแดงศรีซึ่งโชว์ฟอร์มเรื่องของเกมรับจนเข้าตากุนซืออย่างอากิระนิชิโนะรวมถึง เฮนิโตภูมิภานักเตะจากสมุทรปราการซิตี้ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวย้ายไปร่วมทัพ BG ปทุมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะลูกเปิดที่มีประสิทธิภาพฤดูกาลที่แล้วก็ทำแอสซิสต์ได้ถึง5แอสซิสต์รวมถึงเรื่องจังหวะการเติมของเจ้าตัวนั้นในเรื่องของเกมรุกก็โดดเด่น อีกรายหนึ่งเป็นสัสลักษณ์ไหประโคน รายนี้ก็โดนเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อย่างธีราทรบุญมาทันแน่นอนองค์ประกอบใกล้เคียงเรื่องของเกมรับ เกมรุกการจ่ายบอลการเล่นร่วมการเลี้ยงเจาะแนวป้องกันรวมถึงลูกฟรีคิกนั้นถ้ามองถึงเรื่องประโยชน์เกมรุกและเกมรับเจ้าตัวนั้นก็ดูดีนะครับแต่ถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับฟอร์มการเล่นของเฮนิโตภูมิภานั้นก็จะมีจุดเด่นคนละเรื่องกันนะครับ เฮนิโตภูมิภานั้นเจ้าตัวมีลูกกลางอากาศที่ดีนะครับในการโหม่งทำประตูและลูกกลางอากาศที่ดีในการโหม่งป้องกัน ถ้ามีประโยชน์แบบครอบคลุมเรื่องของเกมรุกเกมรับกลางอากาศก็จะเป็นเฮนิโตภูมิภา ถ้าเป็นเรื่องของความเร็ว speed เกมบนภาคพื้นดินแล้วก็ต้องยกให้สัสลักษณ์ไหประโคนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมเลือกใช้สัสลักษณ์ไหประโคนนะครับเพราะต้องการการลากเลื้อยการทะลุ เพราะต้องการประโยชน์การใช้งานลูกกับพื้น ซึ่งแน่นอนเป็น character การเล่นของเจ้าตัวอยู่แล้วสำหรับเกมนี้นะครับผมเลือกใช้ศศลักษณ์ไหประโคนนะครับ อ่ะข้ามไปดูตำแหน่งต่อไปนะครับเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับระบบการเล่น 4-2-3-1 ของกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะ มันมีผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวรับปักหลักอยู่ตรงกลางสนามถึง2ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามิดฟิลด์ตัวรับทั้ง2คนนั้นผมจะเลือกใคร เริ่มจากมิดฟิลด์ตัวรับฝั่งขวาก่อนนะครับ สำหรับมิดฟิลด์ตัวรับตรงกลางนะครับผมเลือกใช้ สารัชอยู่เย็นนะครับ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ ผมก็ยังตัดสินใจว่าจะเลือกมิดฟิลด์อีกตัวหนึ่งก็คือ พีรดล ฉ่ำรัศมี แน่นอนว่าเจ้าตัวเล่นให้สมุทรปราการซิตี้ฤดูกาลที่แล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น แล้วให้จุดสังเกตนะครับ และจุดสังเกต นักเตะรายนี้ ก็มีอาการป่วยจากการติดเชื้อโควิด -19 แต่รักษาหายกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะก็ให้เจ้าตัวบินกลับมาสมทบแน่นอนว่าการเดินทางมาสมทบเนี่ยกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะต้องมองเห็น character หรือประโยชน์การใช้สอยของนักเตะรายนี้อย่างแน่นอนถ้างั้นคงไม่ให้เจ้าตัวนั้นเดินทางมาสมทบกับทีมที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แน่นอนนะครับ แน่นอนล่าสุดสำหรับเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติทาจิกิสถาน เป็นพีรดล ฉ่ำรัศมี นอกจากได้ลงเล่นแล้วเจ้าตัวยังได้รับบทบาทหน้าที่เป็นกัปตันทีมแน่นอนโดยหลักกัปตันทีมจะต้องเป็นนักเตะที่มีอาวุโสมากกว่า แต่ดูเหมือนเจ้าตัวนั้นจะได้รับความสนใจจากกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะและได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีม ฉะนั้นถ้าเรามาอ่านใจกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะ ก็น่าจะมองเห็นประโยชน์การใช้งานของนักเตะรายนี้พอสมควร ถ้าเจ้าตัวมาซ้อมหรือเก็บตัวได้ และใช้งานได้เต็มที่ก็เชื่อว่านะครับกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะจะเลือกใช้พีรดล ฉ่ำรัศมีแต่วันนี้ ผมขอเลือกใช้สารัชอยู่เย็นเพราะเรื่องความฟิตเรื่องสภาพร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรับฝั่งซ้ายนะครับผมเลือกใช้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับแน่นอนฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัด BG ปทุมยูไนเต็ดรวมถึงการเล่นร่วมกับสารัชอยู่เย็นทั้งสองคนนะครับเรื่องของเกมรับอ่านเกมการป้องกันแดนกลางถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการคุมจังหวะแดนกลางและเปลี่ยนสถานการณ์จากรับเป็นรุก และมิดฟิลด์ทั้งสองรายนี้นะครับฤดูกาลที่แล้วมีส่วนพาทีม BG ปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีก ซึ่งแน่นอนการได้เจ้าตัวมาเล่นร่วมกันทั้งสองคนนั้นมันจะสร้างประโยชน์ให้สำหรับแผงมิดฟิลด์ตัวรับแดนกลางของทีมชาติไทยอย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจเลือกมิดฟิลด์คู่ในของผมนะครับ ต่อไปเราก็จะไปถึงผู้เล่นแดนบน3ตัวก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับฝั่งซ้ายแน่นอนผมมองถึงการใช้งานของมิดฟิลด์นะครับอย่างเอกนิษฐ์ปัญญา เรื่องจังหวะการลากเลื้อยจังหวะการทะลุทะลวงพร้อมกับ speed ที่เจ้าตัวมีนั้น น่าจะมีประโยชน์การใช้สอยสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ฉะนั้น มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายรายนี้นะครับผมก็คงเลือกเอกนิษฐ์ปัญญานะครับแต่ถ้าเกิดเจชนาทิพย์อยู่นะครับตำแหน่งนี้ก็คงน่าจะเป็นตำแหน่งของเจชนาทิพย์แน่นอนนะครับ ขยับมาเป็นฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานะผมใช้มิดฟิลด์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับใช้สุภโชคสารชาติแน่นอน สิ่งที่เจ้าตัวมีการฉีกไปรับบอลและเลี้ยงจี้เข้ามาบริเวณกรอบ 18 หลาแล้วตัดในแล้วยิงเข้า ทั้งสองรายมีสไตล์การเล่นคล้ายๆกันครับสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็สุภโชคสารชาติผมเชื่อว่าในเกมรุก2รายนี้จะสร้างความกดดันและสร้างความปั่นป่วนให้สำหรับทีมที่เจอกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งของมิดฟิลด์นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางนะครับเป็นมิดฟิลด์เซนเตอร์ ตัวนี้ผมขอเลือกใช้นักเตะที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างสุมัญญาปุริสายแน่นอนแมตช์อุ่นเครื่องกับทาจิกิสถานแต่ตัวก็สามารถสร้างแอสซิสต์ แน่นอนการทำเกมรุกนอกจากจะมีนักเตะที่มี ความสามารถเทคนิคแท็กติก อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่ากุนซืออย่างอากิระนิชิโนะคงจะต้องใช้งานก็คือนักเตะที่มีประสบการณ์เพื่อไปประคองเกมนั่นเองนะครับแต่ใจจริงนะครับผมอยากใช้งานกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับแต่ดูแล้วเจ้าตัวนั้น ยังคงจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะมีการฝึกซ้อมร่วมกันหลายวันอาจจะเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์โดยใช้เจ้ากันธนวัฒน์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตรงนี้ทำหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทยก็เป็นไปได้นะครับจริงๆแล้วตำแหน่งนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะใช้เจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับดูแล้วเจ้าตัวน่าจะมีประโยชน์พอสมควรแต่ผมมองเรื่องของความเข้าใจเกมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเนี่ยเจ้าตัวอาจจะมีน้อยกว่าครับ แต่ไม่แน่นะครับกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะอาจจะใช้ประโยชน์จากนักเตะรายนี้ก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากุนซืออย่างอากิระนิชิโนะจะเลือกใครบรรจุในตำแหน่งผู้เล่นตรงนี้นะครับแต่ผมเลือกสุมัญญาปุริสายนะครับ ต้องการเรื่องของประสบการณ์ไปช่วยทีมนะครับ ส่วนตำแหน่งกองหน้านะครับมีถึง4รายนะครับคงเป็นการตัดสินใจที่ยากของกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะ เพราะแต่ละรายนั้น มีประโยชน์การใช้สอยและมีจุดที่ต้องตัดสินใจเลือกแตกต่างกันออกไปนะครับ เริ่มจากรายแรกนะครับสุภชัยใจเด็ดนะครับรายนี้แน่นอนการร่วมงานกับกุนซืออากิระนิชิโนะ หลายครั้งทำให้เจ้าตัวน่าจะเข้าใจเรื่องของกลยุทธ์หรือแทคติก พอสมควรฉะนั้นเรื่องความเข้าใจเกมนะครับนักเตะรายนี้ถึงแม้ในลีกไทยนั้นจะสามารถยิงประตูได้น้อยแต่แน่นอนเรื่องของความเข้าใจในเกมนั้นน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยในชุดนี้อันนี้เป็นรายแรกของทีมชาติไทยในตำแหน่งของหน้านะครับ รายต่อไปนะครับเป็น อดิศักดิ์ไกรสอนแน่นอนการลงเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างการท่าเรือซึ่งแน่นอนฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวนั้นไม่สามารถลงได้ทุกเกมเนื่องจากเป็นทีมที่ใหญ่การแข่งขันในตำแหน่งกองหน้านั้นค่อนข้างสูงเจ้าตัวมีโอกาสลงน้อย แต่สามารถยิงไปถึง 11 ประตูแน่นอนสกอร์ 11 ประตูและเกมล่าสุดเจ้าตัวอุ่นเครื่องและสามารถยิงทีมใหญ่อย่างอุซเบกิสถานได้นั่นก็น่าจะเป็นจุดที่กุนซืออากิระนิชิโนะต้องมาขบคิดว่าจะเลือกเจ้าตัวเล่นหรือไม่ โดยเฉพาะประสบการณ์การเล่นทีมชาติรายนี้น่าจะมีประสบการณ์มากที่สุดในบรรดานักเตะกองหน้าทั้ง 4 ราย ก็มาลุ้นดูว่ากุนซืออย่างอากิระนิชิโนะจะเลือกใช้บริการใครนะครับ รายต่อไปนะครับเป็นณัฐวุฒิ สุขสุ่มแน่นอนฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวนั้นคว้าตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดในตำแหน่งกองหน้านะครับซึ่งยิงไปถึง 12 ประตูและ 1 แอสซิสต์รวมถึงประสบการณ์การค้าแข้งในเจลีกถึงแม้จะไม่ใช่ลีกสูงสุดแต่เจ้าตัวนั้นก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้โดยการยิงไปถึง 12 ประตูและ 1 แอสซิสต์รายนี้ก็จะเป็นรายที่กุนซืออย่างอากิระนิชิโนะต้องเลือกตัดสินใจใช้ในเกมนี้ รายสุดท้ายนะครับเป็นกองหน้าของบุรีรัมย์ สุพนัทเหมือนตาแน่นอนแมตช์ล่าสุดการอุ่นเครื่องกับทีมชาติทาจิกิสถานเจ้าตัวนั้นยิงประตูแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงซัดประตูที่2บวกให้เจ้าตัวสร้างสถิติในการยิงเกมแรกของทีมชาติชุดใหญ่ไปเรียบร้อยแล้ว การคัดเลือกผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้านั้นถือว่าเป็นการขับเคี่ยวจากฟอร์มการเล่นและสถิติต่างๆคงเป็นงานยากสำหรับกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะจะตัดสินใจเลือกใครสักคน ส่วนตัวผมนะครับเลือกใช้ประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติผมเลือกใช้อดิศักดิ์ไกรษร การยิง 11 ลูกถือว่าเจ้าตัวนั้นยังมีเขี้ยวเล็บ แมตช์อุ่นเครื่องล่าสุดกับทีมอุซเบกิสถานเจ้าตัวก็สามารถยิงได้ในควอเตอร์ที่ 2 และสุดท้ายประสบการณ์การเล่นทีมชาติที่มากมายมันน่าจะช่วยทดแทนการขาดไปของธีรศิลป์แดงดาได้ฉะนั้นตำแหน่งกองหน้าผมเลือกใช้อดิศักดิ์ไกรษรนะครับ และนี่ก็คือนักเตะทั้ง 11 รายนะครับที่คาดว่ากุนซืออากิระนิชิโนะจะใช้งานแต่นี่ก็เป็นเพียงการคาดเดานะครับ แน่นอนว่าการตัดสินใจก็คงจะเป็นเรื่องของกุนซืออากิระนิชิโนะและทีมงานสตาฟโค้ช ที่สำคัญคือความฟิตของนักเตะเหล่านี้มีแค่ 8-90% เต็มที่นะครับก็อาจจะมีผลเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเช่นกันเพราะนักเตะของพวกเรานั้น มีโปรแกรมการฝึกซ้อมมาแค่ 13 วันดังนั้นเรื่องความฟิตก็น่าจะเป็นองค์ประกอบของการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเช่นกัน แน่นอนเกมเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับมีความสำคัญนะครับไม่แพ้อีก2เกมที่เหลือเพราะถ้าเกมนี้เราพลาดท่าเสมอหรือแพ้โอกาสที่เราจะไปต่อในรอบ 12 ทีมสุดท้ายก็คงเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้เหล่าบรรดาขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของพวกเราด้วยนะครับรวมถึงกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะและทีมงานสตาฟโค้ช ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ผมท็อปสุนทรสกุลเทวาสถิตต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ